เที่ยวพม่า สี่วันสามคืน
ไกโซนะครับ
ค่ะอ๋อ
เดี๋ยว
เนี่ย
เราจะพาไปแลกเงิน เขาพาไปแลกเงินก่อน อันนี้เป็นตอกแลกเงินนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนแรกไงค่ะโอซีซิม
อ่า เพราะอย่างแรกเราอยากได้ซิมครับ แต่เรายังไม่มีเงิน เราก็ต้องไปแลกเงินกันก่อนครับ สามารถใช้เงินบาทแลกได้เลย
ก็อาหารมื้อแรกนะครับ ก็จะเป็นอาหารพม่านะครับ แล้วก็อาหารอินเดียนะครับ น่าจะเป็นขนมจีนพม่านะครับ ส่วนทางอินเดียก็น่าจะเป็นโรตีนะครับ
รสชาติซ่าๆ เพราะมีสาระแหน่ กินได้ทุกชาติเลยเพราะว่ารสมันจืด
ครับ
เนี่ยลองดูผลิตที่ไหน ที่นี่ขายพันห้าร้อยประมาณ
เอ่อ พันห้าร้อยค่ะ
ยี่สิบบาท พันห้าร้อยจาร์ด
ครับ ก็เลยทำที่พม่า
ผลิตที่พม่า
เออ
โอเค แต่มีประเทศไทยมียี่ห้อฉลาม
ไม่ใช่มียี่ห้อ
และไกด์โซนะครับก็บอกว่าเคยพาคนไทยเที่ยวนะครับ ถูกหวยรวมกันเกือบหกแสนเลยนะครับ และสิ่งที่ควรจะเตรียมมานะครับ ก็คือรองเท้าแตะนะครับ เพราะว่าวัดทุกที่เนี่ยจะต้องถอดรองเท้าเสมอครับ และผมก็ตั้งใจนะครับว่าทริปนี้จะใส่สโลงนะครับ นุ่งตลอดทริปเลยนะครับ วิธีพกโทรศัพท์ก็คือเหน็บไว้ที่สโลงแบบนี้ กำลังเดินทางไปพระธาตุอินแขวนนะครับ ก็จะเจอด่านตรวจนะครับ ด่านตรวจจุดนี้จะอยู่แถวแม่น้ำสะโตงนะครับ ก็จะมีของมาขายนะครับ
โอ้หัวใหญ่จริงๆครับ
และไม่ว่าอากาศร้อนแค่ไหนครับ ร้านค้าก็จะเตรียมน้ำชาร้อนๆไว้เตรียมให้เราเสมอนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวแกงของประเทศพม่านะครับ นี่ก็เป็นท่ารถที่จะไปพระธาตุอินแขวนนะครับ เขาจะไม่อนุญาตให้เราเอารถจากไกด์เนี่ยขึ้นไปนะครับ จะต้องต่อรถแบบนี้นะครับ ที่เป็นแถวเรียงๆกันนะครับ แล้วก็นั่งติดๆกันแบบนี้นะครับ
ผมก็นั่งข้างๆพระของพม่านะครับ ขนาดท่านยังคุยภาษาพม่ากับผมเลย ด้วยการแต่งตัวเนียนๆของผมนะครับ
และระหว่างทางขึ้นนะครับ ขึ้นไปบนยอดดอยเนี่ย โอ้โห ทางทรหดมากนะครับ ก็ตัดภาพไปแค่นี้ดีกว่าครับ กลัวจะตก ถึงแล้วนะครับ ก็เดินต่อนะครับ ใครไม่อยากเดินก็ใช้บริการเกี้ยวได้นะครับ
สำหรับชาวต่างชาตินะก็จะเสีย หนึ่งหมื่นจาร์ดด้วยนะ เสียที่จุดจ่ายตรงนี้
เดินมาไม่ไกลนะครับ ก็ถึงโรงแรมกันแล้วนะครับ โรงแรมก็วิวดีมากนะครับ เมื่อเช็คอินเสร็จนะครับ ทางโรงแรมก็จะมีบริการนะครับ จะมีจุดทาปะแป้งธนาคารไว้นะครับ แล้วเราก็ค่อยเอาของนะครับ ไปเข้าห้องกันนะครับ
แล้วก็ภายในโรงแรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สะอาดดีนะครับ
และนี่คือห้องน้ำนะครับ ก็มาตรฐานไทยแลนด์ได้เลยนะครับ โอเคครับ อยู่ได้สบาย
พอตกเย็นมาอากาศ เริ่มจะหนาวครับ น่าจะเขียนว่ากรุณาถอดรองเท้านะครับ โอ้โหได้เห็นกระตาแล้วของจริงมันอย่างนี้
ตามความเชื่อนะครับ ก็จะต้องกราบทั้งหมดนะครับ สามรอบนะครับ สามรอบนี่หมายความว่า ลงจากวัดนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นการกราบรอบที่หนึ่งนะครับ พร้อมปิดทองเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปหามื้อเย็นนะครับ เราจะลงทางลงที่จุดขายดอกไม้นะครับ ตามเดิมครับ ใครเจอผมก็คุยภาษาพม่าใส่ ข้าวแกงครับก็จะเน้นไปที่เนื้อหมูไก่กุ้งนะครับ ผักน้ำพริกก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้าพม่านะครับ พอกินอิ่มนะครับ เราก็ขึ้นมาเป็นการกราบรอบที่สองนะครับ ก็มาซื้อดอกไม้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็กลับเข้าโรงแรมนอนครับ เริ่มวันที่สองนะครับ ตื่นมานะครับ ยังไม่ต้องอาบน้ำเลยทั้งนั้นครับ มาใส่บาตรก่อนครับ ที่หน้าโรงแรมเลยครับ เมื่ออาบน้ำเสร็จครับ เราก็มาจุดบริการครับ ทาธนาคารนะครับ ของโรงแรมครับ แล้วก็ออกมากินอาหารเช้าของทางโรงแรมนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนตอนที่ผมไปนะครับ หนึ่งบาทเท่ากับ แปดสิบ จาร์ดนะครับ พอกินข้าวเสร็จนะครับ ก็ขึ้นไปกราบพระธาตุอินแขวนรอบที่สามนะครับ รอบนี้แขวนระฆังด้วยนะครับ ไหว้นัดองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้จะอยู่ที่พระธาตุอินแขวนเลยนะครับ
คนนะใครเจอก็คุยภาษาพม่าใส่
เราก็นัดไกด์โซมานะครับ ตอนเก้าโมงนะครับ เพื่อจะกลับไปที่ตัวย่างกุ้ง ก่อนจะข้ามแม่น้ำสโตงครับ เราก็แวะที่เมืองคายโตนะครับ แวะกราบพุทธคยาจำลองนะครับ จากประเทศอินเดีย เจดีย์ชเวมอดอนะครับ
ตอนขึ้นมานะครับ เขาก็จะมีบอกอยู่นะครับ เป็นป้ายเนาะว่ายอดเจดีย์เนี่ย มันเคยหักนะครับ แล้วอันนี้เขาก็สร้างขึ้นมาใหม่แล้ว
อันนี้ก็ข้ามูลตอนนี้จะสร้างใหม่ครับ อันนี้อันเก่า
แล้วก็ไหว้นัดองค์ที่สองที่เจดีย์ชเวมอดอนะครับ ถือว่าเป็นนัดของชาวหงสาวดีและชาวตองอูนะครับ พระราชวังของพระเจ้าบุเรงนองนะครับ อันนี้เป็นแบบจำลองนะครับ จากประวัติศาสตร์ มีศาลพระสุพรรณกัลยาด้วยนะครับ อยู่ที่นี่ ที่นี่ก็เหมือนเป็นสวนสาธารณะอีกหนึ่งแห่งนะครับ ของเมืองบาโกนะครับ
เขาก็เขย่านะ เหมือนอินเดียเลย คือชามะนาวของเขาต้องเช็คด้วยนะครับ
พระสีหน้านะครับ อยู่ระหว่างทางระหว่างเมืองบาโกกับย่างกุ้งนะครับ กว่าจะถึงย่างกุ้งครับ ก็เกือบค่ำเลยนะครับ นี่ก็ถึงแล้วครับ เจดีย์ชเวดากองครับ ตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ
ชุดละสามพัน
สามพัน อืมชุดละสามพันนะครับ แบบนี้ก็
ไกด์ก็จะพาไปจุดที่กราบพระธาตุชเวดากองนะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ คือเป็นจุดเริ่มต้นของการกราบพระธาตุชเวดากอง ไหว้นัดองค์ที่สามนะครับ คือองค์ขวานะครับ อยู่ที่พระธาตุชเวดากองนะครับ เสร็จแล้วครับผมก็เดินประทักษิณนะครับ พระธาตุชเวดากองครับ เป็นทั้งหมดสามรอบนะครับ สรงน้ำพระประจำวันเกิดครับ ผมเกิดวันเสาร์นะครับ สรงพระเสร็จนะครับ ก็จะมีสัตว์ประจำวันนะครับ ของชาวพม่าครับ สำหรับวันเสาร์ก็คือพญานาคนั่นครับ ผมก็อยู่ชมครับความงามของเจดีย์ชเวดากองนะครับ จนกระทั่งแบบพนักงานนะครับ เขาก็ออกมาให้เราบอกว่าจะถึงเวลาปิดแล้วนะครับ ผมก็เลยออกมาครับ เป็นเวลาสองทุ่มนะครับ
เขาเหมาะเป็นคู่ขากันมากเลยอะ
เจดีย์กลางน้ำ
นั่งเรือข้ามไปไหว้กลางน้ำนะครับ เหมาเรือยกลำห้าพันจาร์ดนะ
นั่นได้สิบคนเลยว่าราคา
ติกไทย special ไทย ถ้าแบบปกติสามร้อยจาร์ด
เราสามร้อยเจ็ดครับ
per person มีเก้าอี้นะ
นัดองค์ที่สี่นะครับ
เจดีใจข้าว อีกแล้วครับ เจ้าหน้าที่เขาไม่ยอมแปะสติกเกอร์ค่าเข้าให้ผม ใจร้อนบุบดับเลย
ไหว้นัดองค์ที่ห้า เจดีย์โบตะทาว
อันนี้ก็จะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของทริปนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเทพทันใจ ที่คนไทยนิยมมาไหว้นะครับ ที่ท่านจะชี้นิ้วเนาะ
ดูตาได้กูเปล่าเลย
มีผ้าด้วย
นัดองค์ที่หกนะครับ หรือเทพทันใจนะครับ
ก็อยู่ใต้เจดีย์นะครับ
มื้อกลางวันที่ย่างกุ้งครับ โอ้โห ค่อนข้างดีมากครับ เพราะว่าย่างกุ้งจะหาของกินง่ายครับ มีผัดแบบสไปซี่นะครับตัวนี้
แบบผัดซีอิ๊วเผ็ดๆนะครับ เหมือนผัดซีอิ๊วที่ใส่พริก แต่จะมีความแฉะนิดนึงนะ
เมนูนี้นะครับ มันเขียนว่า White Noodle นะครับ
ไม่ผิดหวังครับ สั่งแบบน้ำ แต่รสชาติคล้ายๆราเมน และขณะที่เรากำลังกินข้าวไฟก็ดับนะ ที่นี่คือเรื่องปกตินะครับ แอร์แอร์ดับไปแล้ว อ่า มาแล้ว โอเค ปกติ
ไกด์ก็ให้อยากทดลองนะครับ พาผมไปกินหมากนะครับ ซึ่งผมเคยกินตอนอยู่ไทยครับ ก็ที่ไทยก็เมานะครับ พอกินที่นี่ไปแล้วนะครับ ก็เมาเหมือนเคยครับ แต่เมาน้อยกว่าครับ เพราะว่าเขาสั่งแบบใส่ตัวหมากน้อยนะครับ พระนั่งสมาธิใหญ่ พระนอนตาหวาน อันนี้เป็นเจดีย์ใจกลางเมืองนะครับ เจดีย์ซูเลนะครับ และไหว้นัดองค์ที่เจ็ดที่นี่นะครับ เป็นที่สุดท้ายด้วยนะครับ ของทริปนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นเหมือนจัตุรัสใจกลางเมืองนะครับ ของประเทศพม่าครับ ตอนนี้สถานการณ์ไม่ปกติครับ เขาก็เลยห้ามเข้าไว้นะครับ สวนสาธารณะ People Park
มาม่านะครับ อันนี้ bubble tea bubble tea นะครับ คือชาไข่มุก
แต่ที่เรามา People Park นะครับ เพราะเป็นที่ตั้งของ เอส เค Hot Pot นะครับ ก็จะเป็นเตาปิ้งย่างครับ แล้วก็จะมีหม้อซุปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่สะอาดนะครับ เป็นบุฟเฟ่ด้วยนะครับ ตกประมาณหัวละ สองร้อยสี่สิบ บาท และตอนเช้านะครับ เราก็ตื่นมาเพื่อไปเช็คอินตั๋วเครื่องบินนะครับ แล้วก็กลับไทยนะครับ